คลำเจอก้อนนั่งยองรู้สึกปวดเหมือนมดลูกจะโผล่มา ก้อนสามารถดันไปซ้ายขวาหน้าหลังได้ไม่เจ็บ อาการแบบนี้นะคะ ฟันธงได้เลยค่ะว่าคือภาวะมดลูกหย่อน อาการเบื้องต้นสอดคล้องกับมดลูกหย่อนระดับสามที่โผล่ออกมาจากปากช่องแคบบางส่วน ก้อนที่ดันออกมาไม่รู้สึกเจ็บเพราะยังไม่มีอาการอักเสบหรือเสียดสีกับผิวบริเวณภายนอกสำหรับอาการที่นั่งยองแล้วปวดเนื่องจากเวลานั่งยองจะได้รับแรงกดภายในช่องท้องทำให้มดลูกและผนังช่องคลอดบางส่วนโผล่ออกมาจากปากช่องแคบ หากปล่อยไว้ไม่ทำอะไรเลย ก็จะมีโอกาสที่มดลูกโผล่ออกมาทั้งก้อนแบบนี้เรียกว่าภาวะมดลูกหย่อนระดับสี่ วิธีดูแลตัวเองเบื้องต้น หนึ่ง ฝึกขมิบกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเสริมแรงพยุงจากภายในมดลูกสามารถยกตัวได้ดีตามธรรมชาติ สอง งดการนั่งยองยกของหนักเบ่งถ่ายแรงหรือทำให้เกิดแรงกดภายในช่องท้อง เพราะทุกแรงกดจะทำให้มดลูกหย่อนต่ำมากขึ้น หากอยากได้ตัวช่วยเสริมสมุนไพรคุณหนูสูตรหมอพร ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเสริมแรงพยุงจากภายใน เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาวัยทองมดลูกหย่อนค่ะ อย่ารอให้มดลูกหลุดออกมาจนใช้ชีวิตลำบาก หากคลำเจอก้อนแบบนี้แนะนำให้รีบดูแลตัวเองตามที่หมอแนะนำได้เลยนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ หรือเซฟเก็บไว้ดูภายหลังนะคะ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หมอพรอ่านและตอบเองทุกคำถามค่ะ หากชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามหมอพรไว้ เรามาอัปเดตสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพภายในของผู้หญิงด้วยกันทุกวันค่ะ